ดูการเก็บน้ำยาเข้าคอม เพื่อทำการซ่อมรอยรั่ว อันดับแรกเราก็เดินคอมขึ้นมาก่อน เสร็จแล้วเราก็จะเก็บน้ำยาเข้าไปในตัวคอมนะ สังเกตตัวนี้ก่อน นะตัวนี้ มันอยู่ที่สี่สิบนะ อยู่ที่สี่สิบเสร็จแล้วเราก็จะ อันดับแรกเราก็หรี่หรี่วาล์วตัวนี้ลงไปก่อน วาล์ว suction ให้มันใกล้ปิดสุด ไม่งั้นพอไม่งั้นเราจะปิดไม่ทัน ครับ เราหรี่เข้าไปก่อน ให้มันใกล้ๆก่อน ครับ เสร็จแล้วก็ จะสุดหรือยัง มันหลายรอบหน่อย กลับมาก่อน ถ้าเราปิด suction pressure มันจะขึ้นนะ ปิด suction เนี่ย สังเกตเกตนะ ถ้าเราปิดสุด pressure มันจะขึ้น เพราะมันน้ำยามันเข้าคอมไม่ได้ pressure ก็จะขึ้นอั้นเห็นไหม จืดแต่ถ้าเรา คลายออกนะ เราต่อไปเราจะจะไม่ให้แก๊สเนี่ยออกไปในท่อออกจากคอมเราก็ปิดด้าน discharge ปิดไปเลยครับปื๊ด คือคือให้น้ำยามันเข้าไปเก็บในคอมอย่างเดียว ปิดไปปิดสุดสุดละ แม้น้ำยาลงมาแล้วครับพอน้ำยาลงแล้วเราก็เริ่ม น้ำยา ลา suction ไม่มีละ ปิดเลยครับ เนี่ย ปิดเลยปึ๊บยุ้ย off คอมให้หน่อย ปิดเลย โอเค เราจะเห็นว่าตอนนี้เราปิดไฟแล้วคอมไม่ทำงานน้ำยาก็จะเข้าไปอยู่ในคอม line suction ตั้งแต่จุดนี้ ไปวนเข้าไปคอยเย็นวนกลับมาจุดนี้ก็ไม่มีน้ำยาแล้วจุดนี้ไม่มีน้ำยาเพราะน้ำยามันเข้าไปอยู่ในคอมหมดแล้วสังเกตจากค่า ค่าเกจด้าน suction มันติดลบ แสดงว่าท่อใหญ่เนี่ยท่อ suction ไม่มี น้ำยา ท่อเล็กถึงคอยเย็นก็ไม่มีน้ำยาดังนั้นเราปิด แล้วก็บล็อกให้หมดบล็อกเลยนี่เราบล็อกละ นี่ก็บล็อกให้แน่น บล็อกให้แน่นนะ บล็อกให้แน่นไว้โอเคนะค่านี้ ครับเดี๋ยวเราก็จะไปถอดคอยเย็นออกมา เพื่อทำการเช็คว่าคอยเย็นรั่วไหม โอเคครับแค่นี้นะครับ การบล็อกน้ำยาเก็บน้ำยาเข้าในคอม